แกงหอยอย่าเผ็ด แกงเห็ดอย่าเค็ม สบายดีพี่น้อง มื้อนี้น้องโตเกียวสิมาเฮ็ดแกงเห็ดระโงกแซ่บๆ อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง นี่ ชมบรรยากาศนาข้าวเฮาพี่น้อง แกงเห็ดระโงกส่งท้ายฤดู ต่อไปก็สิเป็นเห็ดปวกจิกออกมาพี่น้อง บาดนี้เนาะ นี่ สิเบิดยามเพิ่นแล้วได้บาดนี้ ปีนี้เฮาหากะกินยังบ่อิ่มเลยพี่น้อง ก็เลยว่า โอ้ย ซื้อมาสู่แม่เพิ่นกินก่อนนะ อีกจักบาทพี่น้องเอ้ย นี่ เข้ากับบรรยากาศเลย คือปีที่แล้วนี่นะ เฮาก็กินยามนี่แหละพี่น้อง เห็ดระโงกเนาะ ยามแบบว่าฟ้ามืดครึ้มแบบนี้พี่น้อง ยามไฮ่ยามนา เห็ดก็ใหญ่ๆ พี่น้อง เป็นเห็ดธรรมชาติได้พี่น้อง บ่แม่นเห็ดปลูกนี่ เห็ดจากดง มันก็เลยดอกใหญ่เนาะ เฮาก็สิผ่า ผ่า ผ่าแบบนี้เลยนี่ อันนี้ก็คือล้างสะอาดแล้วพี่น้อง ใหญ่มาก นี่ ก้านเพิ่นนี่พี่น้อง น้องน้อยว่าออนซอนเด้ ว่าก้านเพิ่นนี่พี่น้องนี่ ตัดจักหน่อยหนึ่งแล้วก็ผ่า ซดน้ำฮ้อนๆ เนาะพี่น้อง เข้ากับบรรยากาศเลย ตอนนี้นะ บรรยากาศเหมือนอยู่จีนยูนนานเลยพี่น้องเอ้ย เหมือนอยู่จีนเลยเนาะ บรรยากาศครึ้มแล้วก็อากาศดีพี่น้อง อากาศดีมาก เหมาะสำหรับแบบว่าซดน้ำฮ้อนๆ เลย ก้านกะอวบหวานค่ะขนาดนี้พี่น้อง ถ้าไผเคยกินนี่กะสิรู้สึกคิดอยากเนาะพี่น้อง ถ้าว่าไผบ่เคยกินกะคิดบ่ออกว่ารสชาติเพิ่นสิเป็นแนวใด แต่รสชาติเพิ่นน่ะเป็นแบบกรุบๆๆ นะพี่น้อง เวลาเคี้ยวแบบบอกไม่ถูกพี่น้องเอ้ย ฮู้แต่ว่าแซ่บ ฮู้แต่ว่าอร่อย อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ แกงเห็ดนี่ถือว่าแซ่บสุดแหละ สำหรับน้องโตเกียวพี่น้อง แกงเห็ด แกงหน่อไม้
หลายเติบเนาะ
เยอะมาก ประมาณเกือบ 2 กิโลพี่น้อง เห็ดวันนี้ แกงเห็ดวันนี้นะ ก้านยาวมาก ผ่าแล้วเรียบร้อยก็สิเอาลงไปแกงเลยพี่น้องบาดนี้ ป๊าดโธ่ ก้านเพิ่นหั้นนะ หวานจ้วยๆ อันนี้พี่น้อง กรอบ กรอบๆ เลย มีแต่เห็ดระโงกขาวพี่น้องเอ้ยบ่มีเห็ดระโงกเหลืองเลยเนาะ นี่บัดแล้วก็สิใส่อันนี้ลงไป ผักติ้วสดๆเลย เก็บมาสดๆ แกงเห็ดนี่ต้องใส่ผักอีตู่เด้อพี่น้องจังเข้ากัน มันจะได้อร่อย ปาโธ่ มาปรุงด้วยข้าวเบือหน่อยหนึ่งพี่น้องบ่ต้องตำแหลกหลายเด้อ เพื่อเฮาอยากเบิ่งว่าเห็ดเบื่อหรือว่าเห็ดบ่เบื่อเนาะ ถ้าข้าวเบือแดงแสดงว่าเห็ดเบื่อพี่น้อง ก็เลยตำแบบบ่แหลกแล้วก็ใส่เกลือแป้งนัวนี่ใส่ลงไป พริกก็ตำบ่แหลกปานใดเพราะว่าย้านแม่เพิ่นเผ็ดพี่น้อง นี่ ต่อไปก็ใส่ซิกเนเจอร์ปลาแดกได้พี่น้องปลาแดกหอมๆ ใครบอกว่าปลาแดกเหม็นไม่ได้นะปลาแดกหอม นี่ ใส่ปลาแดกลงไป ปลาแดกหรือว่าปลาร้านั่นแหละพี่น้องเอ้ยนี่ เกลือเราก็ใส่นิดเดียวเพราะว่า แกงหอยอย่าเผ็ดแกงเห็ดอย่าเค็มเนาะพี่น้องเค็มไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าแกงเห็ดนี่เค็มบ่ได้ย้อนหยังย้อนว่าเราอยากซดน้ำซดน้ำแกงเห็ดพี่น้องถ้าเค็มนี่ซดบ่ได้แล้วโอ้ยเบิดเลย แกงเห็ดเฮาเนาะจะใส่อันนี้ลงไปผักอีตู่ลงไป นี่ ตอนนั้นเอาเห็ดลงนะคือสิหลายเนาะพี่น้องบัดแกงแล้วก็บ่ได้หลายมันยุบนี่ป๊าดพอดีสดเลยพี่น้องแกงเห็ดร้อนๆเข้ากับบรรยากาศแกงเห็ดฮ้อนๆมาแล้วพี่น้องนี่
อันนี้พ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
สบายดี
มาพี่น้องกินแกงเห็ดระโงกนำกันเด้อสิตักให้แม่เพิ่นก่อน นี่ป๊าดโถ่ฮ้อนๆเด้อพี่น้อง
ป้าดอายจะตรวจการใหญ่ๆเลยเนาะแม่เนาะ
อืม
เอาแม่
เดี๋ยวขอชิมมาก่อนพี่น้องเลย
เอาบัวนี้ก็ได้
อย่างนี้ก็
อืม
แม่บ่เห็น
อืม
อันไหนแม่
แกงส่งท้ายเห็ดระโงกแล้วนี่พี่น้องเบิดฤดูเพิ่นละ
แม่ว่าเพิ่นว่าน้ำลายแตกสวดๆเพิ่นว่า
ดีแต่บ่ลงหม้อ
เกลือบ่ได้เอามาบ่จางเลยนะ
นี่นะ จางหน่อยหนึ่ง
โอ้แซ่บมาเด้อพี่น้อง FC ไทย FC ลาว
หลายแท้
FC ต่างประเทศมากินแกงเห็ดกับโตเกียวเฮ็ดแกงเห็ดละโงกเด้อตัวน้องโตเกียวเฮ็ด
อื้อฮือ
กินข้าวก็ได้ระวังมังหินนำนะ
อืม
ฮ้อนแล้วเนาะ
รู้สึกว่าแดดกำลังสิออกหน่อยหนึ่งพี่น้องตอนนี้ อืม กรอบขนาดเลยพี่น้อง
ดีแต่อากาศบ่ร้อน
แม่น อากาศเย็น
ดอกใหญ่ๆนะแม่เนาะ
ดอกนั่นแซ่บ เห็ดละโงกขาว
การยาว มันจะทุเรียนนะการยาวเห็ดพี่น้อง ลืมตัดตัวนี้ ปั่นคันจองปั่นคันห่มพี่น้อง
บรรยากาศเย็นๆกับแกงไข่ร้อนๆเข้ากันพี่น้อง แหนมเบิ่งท้องทุ่งนา สีเขียว การละคำ
FC ถามมาแล้วแต่บ่น้ำเนี่ย
ยัง
ก็ยังพันแล้ว
ยังบ่แล้วคักเนาะ
อืม
ซ้ำอีกมือหนึ่งเต็มๆพอพี่น้อง
ยัง3-4ให้นี่แหละ
เพราะว่ารถไถเพหั่นแหละพี่น้องก็เลยต้องได้โจะ
3-4ไห่ดำแต่บ่รวมไห่ตะกร้าถ้ารวมไห่ตะกร้ากับ4ไห่ กับ7-8 8ไห่
ฝนตกมามันนี่บ่ละสิแล้ว
อืม
ฝนบ่ตกได้ทางนี้ หน้าไผก็ โจ้แต่น้ำบ่มีน้ำ
มื้อเช้ามันก็ตกก็แล้วห้วยข้าวเนาะ ตอนใจแจ้งแล้วแม่
เขาจะห้อยเข้ามันดำแล้ว
ต้องมาแป๊บเดียว เพิ่นไปตกข้างพก
ตะวันตกแห้งๆวัน แม่ข้าวหวานเขาออกแล้วบ่
ไปตกทางในตลาด
ข้าวหวานออกแล้ว
ออกอยู่กะบ่หลายเด้
อืม
ออก
นกกินเนาะ
บ่ทั่วห้าง หน้าไผ่กลาง มีนกแถวนี้ค่ะเขตอื่นน่ะบ่ปานใดเขตเฮานี่หลาย เขาหว่านก็ต้องหว่านเพื่อนกค่ะพี่น้อง เหลือนกกินยังเป็นของเฮาได้
นกสั่งมาหลายกระดักกระดอกโคก
ลงมาเป็นฝูงเลย บ่ย้านคนบ่ย้านหุ่นนี่เอาหุ่นไปไว้ก็ จะบ่นำบินมาจับหุ่นธรรมดา
อืม
บ้านเขาประทาหั่น
เอาหุ่นไม่ใช่นะนกไปตื่นได้คนไปตื่น
เฮ็ดข้าวให้อยู่
คนตื่น
แม่น
แต่ดงก็ได้กินบ้านประทาหั่น เฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดหลายนก
แบบว่าก้มลกกาลงเงยขึ้นมาบัดนี้ค่ะสะเดิดเอาสะเดิดเอาพี่น้องเจ้าของค่ะ
เฮ็ดจวดตัวเองบ่แม่
<laughs>
ตัวเองเฮ็ดตัวเองตื่นเฮ็ดหุ่น
แนมไปคิดว่าคนนะพี่น้องแนมไป
บ่ได้ตื่นเทื่อเดียวนะ ตื่นเป็น10เทื่อพี่น้องยังบ่ชิน
FC มาว่าแม่ว่าไม่ใช่ว่าแม่ว่าอยู่พุ่นบ่วะเพิ่นแนมไป
อืม
สิเทหุ่น
คือคน
อืม
คือคนเลย
คุณ
อันนี้เหรอ ตัวนี้ย่างอยู่นี่
เฮานี่ย้ายไปไว้ค่ะ
คือคนน่ะ
ย้ายไปไว้ให้ยันนกยานนกก็บ่ยานคือกัน
คนเซียนแล้ว ฮ้อน
ลืมตัดเลยค่ะ มันหลายพอเลยแนมบ่เห็นเนาะ
หนักง่าย
โซยเลย
เจ็ดหุ่นน้อย
สดซอสนี่อย่าแนมเด้อ อื้อหือ คือสิฮ้อนค่ะ
บ่เหลือได้นี่พี่น้องสดเบิดเลย
สดแห้งก็สิสมัคร
ขอดเกลือนะหั่นค่ะตรงอย่างแม่ลงมาไว้ใส่เตียงหั่นล่ะ
ไหน
หั่นน่ะเทิงค่ะ
อืมแล้ว
อืม
ขาวๆ
ทอดมาไว้บัด เกงจางเกงจาง
แม่มาเป็นคนกินพอดี
พอดีเค็ม
เนี่ยกัดกัดแต่
หมดบ่
หมา
อืมแม่เป็นคนเจาะเอาบ่
จักว่า
อืม มีหอยเจาะ เอาบ่
เอา
เอา
ฮ้อน แกงฮ้อนพี่น้อง แต่อากาศไม่ฮ้อน
อากาศพอดี ฝนมาให้แน่พี่น้องก็จักหาหนึ่งเนาะ พอจะได้ดำหน้าแล้วก็นอนชิวๆบัดนี้
ดำนาแล้ว บาทเดียว
น้องๆก็โทรมาคุมื้อ
ทุกมื้อ
ดำนาบ่มื้อนี้พี่น้องดำนาบ่เอื้อย
อืม
พี่น้อง เพิ่นอยากมาดำนา <laughs> พอได้เงินซื้อขนมมาแล้วพี่น้องเอ้ย คือเรายังน้อยหั้นล่ะ
หรือว่าเงินที่แอนมารับจ้างเนี่ยไปช้อปปิ้งเบิดแล้ว
ช้อปปิ้งหมดแล้วสงสัย จะมารับจ้างใหม่ โทรศัพท์เพิ่นก็บ่มีดอกพี่น้องใช้โทรศัพท์พ่อ
อาจจะมีน้องฟิว
โทรศัพท์พ่อจะเป็นรูปตัวเองนะ
พ่อบ่สู้ซ้ายลูกซ้าย อืม หึเอาน้ำบ่
เค็มบ่บัดนี้
เอาไป บ่ได้เอาบ่ได้เค็ม ใส่น้อยๆบ่ได้ใส่เบิด
ไข่หน่อยหนึ่ง
บ่ได้เค็มพอดี
ลมพัดมา ถ้าลมมาก่อนนี่ฝนมาแน่นอน อืม ฮะ
มุดมาแล้ว
ลมมาเนาะ เย็นเด้ มื้อนี้บรรยากาศเหมาะกับการดำนาพี่น้อง
แม่น
มื้อวานนี่ฮ้อนนะ
แดด
น้องแม่แดด
วานแดดเนาะฮ้อนฮ้อน
แดดแห้งหวาน
มันอยู่ในเฮือนยังฮ้อนอยู่ถือว่าสิออกมาเดินดำนาเนาะ ดำนานี่กะมีสิทธิ์เป็นวินได้พี่น้องเอ้ยคันแดดแฮงกะก้มเงยก้มเงยอยู่นั่นแม่เนาะ
อืม
ก้มเงยก้มเงยอะวิน ไปแหงนเบิ่งตะเว็นแฮ่งเด้อล่ะบ่ได้เลย
<laughs> กะละ
ฮะ
หากมันแน่โพด
ก้านใหญ่อีหลีโลเนาะแม่เนาะ
ดอกใหญ่แฮง
แต่เก่าคือบ่ดอกใหญ่ปานนี้เห็ดละโงกอันนี้
ไทยสั่งกับปันยังมี
เฮ็ดละโงกดง บ้านดงคำหลวงพี่น้องมีแต่อยู่อันสวรรณเขตคืออยู่ไทยเลย ดงคำหลวงนะพี่น้อง เนาะ
หมู่บ้านอยู่ไทยกับอยู่ลาวตั้งแต่ได้ยินมานี่ก็คือกันเกือบเบิดเนาะ
เออ
นาโดนนาอิหยังก็มี
มีเบิดบ้านช่องก็มีอยู่พี่ก็มี
ก็
แม่เพิ่นนี่ฟังวิทยุ
มีหลายบ้านคล้ายๆกันบ้านกกตองก็มี
ฮู้เบิด
นั่นแหละคล้ายๆกันเนาะ
คือกัน มีซื้อบ้านทางนั้นแล้วก็มีซื้อบ้านทางนี้
มีคือกัน
เจ้าบ่ออกจากเดี่ยวไปจักตั้งแต่
กันแยกออกจากกัน
ปู่สังกะสาย่าสังกะสีพุ่น
แล้วบ้านนี้ แต่ละเขตบางเทื่อก็ตรงข้ามกันก็คือแก่งกระเบาฝั่งไทยแก่งกระเบาฝั่งลาวแบบนี้นะเนาะแม่
อืมกันมีทางนี้ก็
คือแยกออกไปอยู่
มีทางนี้ก็มีทางนั้นรถบาทเนาะ
อืม
ชื่อฮะ
แม่น
ยังบ่มีแต่เซโน
เนาะ
เซโนบ่มี ก็บ่คือกันหมด100%ก็คือกัน ประมาณ 50
50
มหาไซก็มีได้
มหาไชก็มีมหาไชมุกดาหาร
อืม
อืม มหาไชกรุงเทพก็มีอยู่อันสมุทรสาครน่ะ
อืม
อาหารทะเลมหาไชเนาะ
ชื่อบ้านคล้ายๆกันเลย
คือสิออกจากแยกออกจากกันแล้วไปอยู่บ้านตั้งบ้านคือกันอีกเนาะ
บ้านกกตองก็คือว่าซึ่งแถวบ้านสะโงมบ่แม่กกตอง
ถูกต้อง เออซึ่งมันสงมไปแหละ
อยู่ฝั่งไทยก็มีทางเข้าไปเป็นซอยแถวคือว่าทางอาสามารถนั่นแหละกกตอง
เป็นดอกเลยน้องน้อยนะ
ท่าขามกะ บ้านดอนแดงก็มีอยู่ผลจุพี่ก็มีบ้านดอนแดงอีก คือมีเบิด
เบิดพี่น้อง ไม่ถึงมาแม่
อิ่มแล้ว
แซ่บเนาะ
อืม
มีแห้งพี่น้องเดี๋ยวสดในฮ้อน
วันนี้ก็ท่ากินแกงเห็ดละเห็ดปวกแล้ววันนี้พี่น้องวันนี้ เห็ดปวกจิก
ๆเป็นปกจิกอะ
ใส่ผักสะไลและผักสะไลเขาก็งามงามใบใหญ่
โบเป็นหนังเข่านี่แหละท้องใหญ่ขนาดพี่น้องหมาโบตอนนี้ เดือนใดก็แม่
ประมาณเดือน
8
เนาะ
เดือนนี้ล่ะ
เบิดเดือนนี้แหละ
ท้ายเดือน
อืม
เนาะ เพราะว่าหมาถือผ้าจากเดือนก็
2
2 เดือนเนาะ 2บ่3
หมาม่านหู
หมูมันจีน
หมูมันตีนนะแม่เนาะ
โอ้ย 2 เดือน
หมูละ 4 เดือน มาละ2 เดือน
บ่ใหญ่ไวขนาดพี่น้องเลย รอบนี้ก็น่าสิบ่หลุด6โต
ค่ะบอกเป็นซิปแล้วโหน่ง
บ่ฮอดดอก
ท้องใหญ่
ประมาณ6 7
ได้กะ
ได้ก็บ่เคยเหลือตอนละรอบ
ชาวบ้านก็เอาเข้ามาแลกเอา
เฮาก็เอาเข้าไว้เลี้ยงแม่เพิ่นบำรุงแม่เพิ่น แต่ละรอบนะ แต่ละคนนะอยากได้เทื่อละ2โต2โตแต่ว่าเฮาผัดยังให้ได้หลายคนก็เลยแบ่งให้คนละโต แต่ส่วนหลายเอาไปเลี้ยงคนละโตผัดคือบ่ยังใหญ่ต้องเอาไปเป็นคู่กัน
เหงาเด้
มันเหงาบ่เนาะแม่
อืม
เอาไปเป็นคู่ ไผก็อยากได้ถ้าได้มีไก่น้อยก็เอาไก่น้อยมาแลก
แป้งนัวน่ะบ่อยากฮับปานใด
อย่าไปนัวปลอม
อืม
แม่นแหละพี่น้องแป้งนัวปลอมหลาย บัดนี้เพิ่นแจ้งราคาขึ้นราคาแป้งนัวผงชูรสได้พี่น้อง เพราะว่า
ฝั่งไทย
ราคามันสำปะหลังขึ้น
อ๋อ
และค่ะ แป้งนัวขึ้นเพราะว่าเพิ่นว่าเอามันสำปะหลังไปเฮ็ดแป้งนัวเลย
แม่นแล้ว
เฮ็ดผงชูรสนะ
อืม
แต่เฮาก็บ่ฮู้ดอกเพิ่นผสมอีหยังแหน่แต่ว่ากินเลยมีแต่ผมหล่นพี่น้อง
อืม
นั่นแหละ
ถ้าว่ามันสำปะหลังซื่อๆมันก็ บ่เป็นหยังดอกเนาะแม่เนาะ
บ่
อาจสิมีส่วนเนาะ
ผสมก็บ่เป็นแป้งนัว
อืม
ต้องมีส่วนผสมที่ว่าเฮ็ดให้กินหลายบ่ได้ กินหลายแล้วกระดูกพร่อย
แต่ว่าอยู่ลาวคือว่าราคามันสำปะหลังลงเด้เนาะ
เป็นบางช่วง
ราคามันลง
บางช่วง
บางช่วง
สงสัยเพิ่นซื้อตอนที่มันแพงนะ
แต่ว่าสิขึ้นสิลงส่ำใด แต่เพื่อเฮาสิไปเฮ็ดตากแห้งได้กิโลหนึงเนาะแม่เนาะ
อืม
ก็คือบ่สมราคา
แม่น
อยู่ลาวเฮานะ
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และขอขอบคุญขอบคุณหลาย ๆ เด้อที่บ่กดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโน Family พี่น้อง
สบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย